สวัสดีครับผมพอดีวันนี้มีกิจกรรมเติมอินทรียวัตถุให้กับต้นไม้นะครับไม่กี่ต้น อินทรียวัตถุที่ผมว่าก็คือปุ๋ยหมักนะครับที่หมักไว้แล้ว ซึ่งในคลิปนี้ผมจะอธิบายถึงอินทรียวัตถุว่ามันคืออะไร และทำไมต้องเติมอินทรียวัตถุ เอาพอสังเกตนะครับ อินทรียวัตถุก็คือวัตถุดิบที่เกิดการสลายตัวของซากพืชซากสัตว์ไม่ใช่เศษพืชนะครับ ก็คือวัตถุดิบที่ย่อยสลายจนกลายเป็นปุ๋ย พืชสามารถนำไปใช้ได้แล้วถึงเรียกว่าอินทรียวัตถุ เศษใบไม้ที่กองอยู่โคนต้นตรงนี้ด้านบนยังไม่ใช่อินทรียวัตถุนะครับ ก็คือยังไม่มีการสลายตัวกำลังเข้าสู่กระบวนการหมักการย่อยสลาย ซึ่งมันจะอยู่ชั้นผิวดินนะครับ ตรงที่มีความชื้นมีจุลินทรีย์ อินทรียวัตถุจะมีคาร์บอนไนโตรเจนออกซิเจนเป็นองค์ประกอบ ข้อดีก็คือมันจะมีประจุลบมากนะครับ ซึ่งตามธรรมชาติทั่วไปแล้วดินก็จะมีประจุลบมากกว่าประจุบวกนะครับ แต่หากว่าดินเราเป็นกรดประจุมันจะน้อย ก็คือ pH ต่ำๆเนี่ยประจุมันจะน้อย พอ pH สูงหรือมีค่าที่เหมาะสมเนี่ยก็คือประมาณ 5.5 ถึง 6.5 ก็คือมีความเป็นกรดอ่อนประจุก็จะมากขึ้น ประจุในดินส่วนใหญ่เป็นประจุลบนะครับ จะเอาไว้จับกับประจุบวกที่อยู่ในธาตุอาหารของพืช การที่ดินมีประจุมากอาศัยองค์ประกอบ2อย่างก็คือต้องมีค่า pH ที่ไม่เป็นกรดนะครับ2ก็คือมีอินทรียวัตถุ ซึ่งอินทรียวัตถุเนี่ยอย่างเช่นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักที่ผ่านการย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยแล้วนะครับ ส่วนใหญ่นะครับมันจะมีประจุลบ ซึ่งจะช่วยตรึงประจุบวกเอาไว้ ประจุบวกก็คือธาตุอาหารต่างๆที่มีอยู่ในดินนะครับที่มีประจุบวกธาตุอาหารต่างๆมาจากไหนหากเราไม่ใส่ปุ๋ยเคมี ก็คือการเอาเศษวัสดุ เศษใบไม้เศษกิ่งไม้เนี่ย มาหั่นใส่โคนต้นนะครับถ้ามีเครื่องบดก็บดใส่ ถ้ามีเครื่องสับก็สับใส่ มันจะเกิดการย่อยสลายได้ไว พอย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยมีโมเลกุลขนาดเล็ก ถึงจะเรียกว่าอินทรียวัตถุนะครับ ก็คือพืชสามารถดูดซับดูดซึมไปใช้ได้ ซึ่งพืชเนี่ยเราก็รู้อยู่พืชจะดูดน้ำและแร่ธาตุที่บริเวณปลายรากนะครับ คือพืชจะมีเนื้อเยื่อลำเลียงอยู่2กลุ่มก็คือไซเลมกับโฟเอม การลำเลียงน้ำและแร่ธาตุของพืชเนี่ยมันจะถูกลำเลียงผ่านเนื้อเยื่อที่มีชื่อว่าไซเลมส่วนโฟเอมเนี่ยจะเป็นเนื้อเยื่อลำเลียงอาหารที่พืชสร้างขึ้นนะครับ ซึ่งเนื้อเยื่อทั้งสองเนี่ยจะประกอบกันเป็นกลุ่ม พบทั้งในลำต้นกิ่งใบราก นี่คือประโยชน์หลักของการเติมอินทรียวัตถุ บางท่านบางคนอยู่ในพื้นที่ที่มันอยู่ในเมืองหาไม่ได้นะครับ หาอินทรียวัตถุไม่ได้ คงคิดว่าอินทรียวัตถุก็มีแค่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก อันนี้จริงอินทรียวัตถุก็คือเศษกิ่งไม้เศษใบไม้ที่อยู่ในสวนของเรานั่นแหละ เศษหญ้าเศษวัชพืชต่างๆนะครับ เพราะว่าปุ๋ยที่เราใส่ลงไปเนี่ยพืชก็จะดูดซับดูดซึมขึ้นมาเก็บสะสมไว้ในส่วนต่างๆของลำต้นนะครับ ทุกอย่างกิ่งก้านสาขาใบต่างๆเนี่ยถ้าเรานำมากองไว้รอบโคนต้น พอหน้าฝนน่ะผ่านไปแค่ 2-3 เดือนเนี่ยถ้าเราไปเปิดดูตรงส่วนที่ติดกับพื้นดินเนี่ยมันจะถูกย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ย ตรงนั้นเรียกว่าอินทรียวัตถุครับ เมื่อมันถูกย่อยสลายจนแทบจะกลายเป็นดินเนี่ย มันจะมีประจุ คือทำให้ดินเรามีประจุมากขึ้น โดยเฉพาะประจุลบ อย่างที่บอกไปนะครับ มันจะช่วยตรึงประจุบวกเอาไว้ ซึ่งเป็นธาตุอาหารต่างๆ ที่มีอยู่ตามธรรมชาตินั่นเองนะครับ และที่สำคัญมันป้องกันการชะล้างประจุจากน้ำฝนได้อีกด้วยนะครับ นี่คือประโยชน์หลักของอินทรียวัตถุ เพราะฉะนั้นแล้วในสวนของเราเนี่ยมีเศษกิ่งไม้เศษใบไม้เนี่ยไม่ต้องไปทิ้งที่อื่นครับ เอาไปกองไว้รอบโคนต้น แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยเราต้องสับ อาจจะเอากรรไกรตัดกิ่งหั่นใส่โคนต้นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับเพื่อประโยชน์ในการย่อยสลายที่ดี และอีกอย่างหนึ่งถ้ามีการเติมแหล่งพลังงานของจุลินทรีย์เข้าไปด้วยยิ่งจะย่อยสลายได้ไวอย่างเช่น พวกกากน้ำตาล หรือปุ๋ยไนโตรเจนนะครับซึ่งคลิปหน้าผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าการใช้ปุ๋ยเคมีในกองปุ๋ยหมักมันจะส่งผลยังไง มันเป็นอันตรายต่อจุลินทรีย์หรือไม่ สวัสดีครับ